ครับ ถือพานขึ้นมาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตามอาจาริโยเมพันเตโหหิ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อายสมะโต
อายสมะโต
นิสายะ
นิสายะ
วัชชามิ
วัชชามิ
อาจาริโยเมพันเตโหหิ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อายสมะโต
อายสมะโต
นิสายะ
นิสายะ
วัชชามิ
วัชชามิ
อาจาริโยเมพันเตโหหิ
อาจาริโยเมภันเตโหหิ
อายสมะโต
อายสมะโต
นิสายะ
นิสายะ
วัชชามิ
วัชชามิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิโลปัง
สาธุพันเต
ปาสาติเกนะสัมปาเตหิ
สาธุพันเตอาจารย์ตะเกครับผมอาจารย์ตะเกดานิเทโร ไมยังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจารย์ตะเกดานิเทโร ไมยังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจารย์ตะเกดานิเทโร ไมยังภาโรอาหัมปิเทระสะภาโรกราบ
นั่งก่อนนั่งก่อน ฟังไหว้ก่อน เรื่องของการบวช เรามีอุปัชฌาย์ ที่เป็นผู้นำเข้าหมู่ แต่บางรายนั้น บวชที่อื่น หรือว่า อุปัชฌาย์คนละองค์ จึงต้องมา ทำพิธี ขอนิสัยใหม่ โดยประธานสงฆ์ ช่วยนิสัย ก็เรียกว่า คำกล่าวคำขอใจนั้นเรียกว่า ขอท่านเป็นอาจารย์ข้าพเจ้า ท่านเป็นอาจารย์ ทางพระ ทาง อาจารย์ก็ตอบว่า สมควรแล้ว ดีแล้ว จงไปเป็นตามเถิด แล้วก็มีการกล่าวว่า เมื่อเราได้ขอนิสัยแล้ว เรายินดีรับองค์วาท คือในผู้หลานเหล่านี้ เราถือว่า เรื่องของการ มาบวชนั้น ต้องการจะได้การศึกษา มาได้ธรรมะ ในคำสอนพระเจ้าเพิ่มมากขึ้น พวกท่านพระองค์นั้น เคยศึกษาเรียนทางโลกมา จบ สูงมั่งต่ำมั่ง ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เป็นวิชาการวิชาชีพ ทางพุทธานี้ก็จะเป็นวิชา ชีวิต เป็นเรื่องของการให้เราทราบว่า เรื่องคนเหล่านั้น มีพ่อมีแม่ มี ญาติพี่น้อง การบวชด้วยกัน เราก็มี อุชาอาจารย์เหมือนพ่อแม่ ก็ต้อง ลูกนี้ก็ต้องมีความเชื่อฟัง นั้น วิธีเหล่านี้ เป็นเพียงบอก กล่าวตัวเองว่า เรายินดีถือท่านเป็นอาจารย์ ยินดีรับคำสอนท่าน เพื่อว่าจะได้ เมื่อตาม ให้ถูกต้องตามพระวินัยต่อไป เรื่องความรู้ทางโลกนั้น เป็นวิชาการอะไรก็ตามที เป็นวิชา แพทยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์อะไรต่าง เป็นวิชาธรรมากิน ไปสิ้นสุด แค่หมดลม แต่ผู้อ่านนั้นเป็นวิชาชีวิต พระเจ้าสั่งสอนว่า เก่งกล้าสามารถอะไรก็ตามทีแล้ว ก็ไปแค่หมดลมโลกนี้ ก่อนตรัสรู้นั้น ในวันนี้ก็นะตอนค่ำ พระเจ้านั่งภาวนา แต่ก็รู้ว่า เรื่องของชีวิตนี้ ด้านกายเกิดแก่ตายเป็นชาติเป็นชาติไป ด้านจิตใจนั้น เป็นตัวรู้ เป็นตัวสั่ง เป็นผู้เดินทางไกลมา หลายภพหลายชาติเต็มทีแล้ว กว่าขึ้นมาเป็นมนุษย์ อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรหรืออยู่แอฟริกาอยู่อาทิโม กว่าเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานี่ ก็พัฒนาการมาหลายชาติเหมือนกัน ถึงมาเป็นพุทธแล้ว ก็แต่ว่า เรายินดีมา ความเห็นตามพุทธเจ้าว่า ถ้ายังไม่ถึงมรรคผลนิพพานตราบใดแล้ว เราก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีกไม่สิ้นสุด แต่ว่า ผู้หนาถือว่า ส่วนทำให้ต่ำนั้นคือกิเลส ถ้าเกิดมา โลภมากโกรธมาก จิตมันต่ำลงกว่าโลภเก่าโกรธหลง ลงท้ายไปชั้นล่างก็ต่ำลงอีก ต่ำลงเรียกว่าทุคติ มีเดรัจฉานเปรตสุกายนรกเป็นต้น เรารู้เห็นเพียงเดรัจฉาน เมื่อวาย มันตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตามมันก็สู้มันไม่ได้ปัญญามันน้อยกว่า แต่ลึกเข้าไปเราไม่รู้พระเจ้าบอกว่า ยังไม่เป็นเปรตเป็นสุญญกายนรกอีก ส่วนสูงกัน โลกนี้รู้ว่าคนไหนตำแหน่งสูงตำแหน่งต่ำ เจอเป็นว่าตามตำแหน่งหน้าที่ตามความรู้ แต่ตายไปแล้วนั้น มันไม่ต่ำสูงตามความรู้ความสามารถหรือรายได้เงินเดือน มันต่ำสูงตามเกี่ยวกับจิตใจ เมื่อทำทานทุกครั้งจิตสูงนรก ตาศีลทุกครั้งจิตสูงนโกรธ ภาวนาทุกครั้งจิตสูงนหลง เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วผู้หนาเนี่ย สอนเราให้ทานบ้าง อย่างระบบเนี่ย เป็นการให้ทานใหญ่ทีเดียว เรียกว่าสละอาชีพการงานบางกะดี จากผลประโยชน์บางกะดีสละการกินสามมื้อบางกะดี สละการตัวหลายอย่างก็ดี สละมาแล้วมา ปรับปรุงตัวเอง มาเป็นบาทเป็นอาจารย์ ไม่การห่มผ้าบังสุกุล ผ้าจีวร แล้วก็ การอยู่ เรียบง่าย เช่น ทางโลกมีถ้วยจานมากมาย ทานธรรมานี้ จะมีบาตรองค์ละใบ ถ้าเกิดป่าแล้ว เขาก็อยาก เอาอาหารร้านข้าวลงในบาตร ไม่ค่อยมีถ้วยมีจานอะไรกันหรอก แต่ว่าเราก็ยังปนเปกันอยู่ เรื่อง ก็เป็นเรื่องแปลกว่าชาวบ้านนี่เขาสามมื้อ บางคนว่าได้สี่มื้อบางคืน ทางวัดบ้านก็สองมื้อมีเช้าเวร แต่วัดป่าอย่างเราเนี้ย เพราะเรานี่เป็น กึ่งบ้านกึ่งป่า เพราะว่า ท่านวันนี้ ท่านเป็นพระกรรมฐาน แต่มาตั้งวัดที่โสกรามนี้แต่ก่อนท่านตั้งวัดที่ชีจันทบุรีวัดป่าคงคง ตอนหลังมีคนถวายที่หนึ่งมาตั้งที่นี่ เขาเราก็ป่ามาเกี่ยวข้องบ้าง เช่นฉันไม่เดียวฉันไม่บาต เหมือนกันนั่งภาวนาทุกวันทุกวัน อย่างนี้แล้ว ก็เรียกว่า ใครมา พระโสกรามแล้วเห็นได้ว่า เราไม่ได้นั่งฉันเรามง ไม่ได้นั่งเป็น อาหารเป็นจานเป็นถ้วย แต่นั่งเรียงกันเป็นแถว บิณฑบาตไปแล้วก็ กับข้าวก็ใส่ในบาตรบ้าง มีข้าวเพิ่มเติมบ้าง แล้วเรื่องของ การที่เรียกว่าทางโลก มีการมาหากิน รายได้ภายนอกนั้น ธรรมะมุ่งผลประโยชน์ภายในต้องการธรรมะ แล้วก็ไม่เรื่องแปลกว่า ก่อนบวชนี้ ก็สึกไปแล้วก็ตามทีแล้ว เธอถือบาตร หรือถือ เป็นจานเป็นถ้วย ไปรับโยมให้ใส่บาตรไหม เขาไม่ใส่ให้เรา ที่เขาใส่บาตรให้เรานั้น เขาไม่เรียกเราหรอกไม่ใช่ญาติเป็นอะไรเรา แต่เขาเห็นว่าเราเป็นสาวกพระเจ้า มีการบวชเราชอบธรรมแล้ว เป็นผู้ตรงที่ต้องทำสงฆ์ของเขาแล้ว เขาทา อุตส่าห์เอาอาหารมาเขาถวายนี้ ก็ถือว่า เรา ได้อาศัยญาติโยม นั้นทำพระคำชับว่า ช่วยให้การฉันอาหารเรานั้นได้ประโยชน์ คือโยมไม่อยากได้บุญเนี่ย เราเข้ามาบวชแล้วเราไม่ศึกษาธรรมะ ไม่ขึ้นธรรมะตนภาวนาเนี่ย บุญเราก็ไม่ค่อยมีพอ ญาติโยมได้ประโยชน์อย่างเราเรื่อยบุญน้อย ถ้าเราขึ้นวัดตนธรรมะเสมอ ขึ้นนั่งฟังเทศน์ภาวนา อยู่ในศีลในธรรมนี้ แม้แต่เขาไม่เรียกเราเนี่ยใส่บาตรให้เราเนี่ย เขาได้บุญจากเรา บางที ก็คุ้มกับที่เขาอาหารร่างกาย แล้วเราเองเมื่อมีความสามารถแล้วให้อาหารใจเขาตอบแทน เรื่องการบวชนี้ สมัยก่อนนี้ บวชกันมันจะอยู่นานๆเดือนนี้พรรษาหนึ่งบางทีไม่ถึงแล้วเดือนหนึ่ง3 เดือน2 เดือน มันแล้วแต่ว่าอย่างน้อยเขาบวชแล้ว ก็ขึ้นธรรมะตนฟังเทศน์ภาวนา แล้วก็ดีในอันดานี้ เป็นบัญญัติของพระเจ้าว่าการสอนนี้หน้าหนานี้ ให้อยู่ร่วมกัน ไม่จะได้ไปอื่นนอกจากจำเป็นก็ไปได้7 วัน ไปชั่วคราวแต่อยู่ที่มานี้ โอกาสที่มีอุปชฌาย์อาจารย์มาพร้อม เรียกว่าก็มีการจัด ให้มีการศึกษาน้อยใน ส่วนบัตรของเรานั้นทำอยู่ทุกคืนทุกวันอยู่แล้ว ท่านนี้บอกว่า ปริยัติเรียนรู้คัมภีร์ บัตรดีละกิเลส เวทรู้แล้วพ้นทุกข์ วัดบ้านเขาไม่ไปบัตร เขาสอนปริยัติอย่างเดียว เป็นนักธรรมที่ตัวเอก เป็นบาลีประโยคตั้งแต่1 2ไปถึง3 4 5 1 ถึง 9เขาก็มุ่งการศึกษาไปเผยแพร่นั่นปริยัติ แต่ว่ายัง ทำอะไรนี้ มุ่งปฏิบัติ ออกกฎแล้วมาอยู่ทำวัดป่าวัดดงนี้ อาศัยการตั้งใจเป็นภาวนา จนเขามีความรู้ในจิตขึ้นมา รู้จักความพ้นโทษ ก็จะ เข้าใจตัวเองว่า ตัวเองบกพร่องไหนไม่ได้แก้ไข ถ้าดีแล้วก็มาส่งเสริมขึ้นไป นั้นในวัดดอนรามนี้ จึงมีการศึกษาปริยัติด้วย ท้องนั้นก็จะมีการปฏิบัติ นั่งสมาธิทุกวันทุกวันทุกคืนทุกคืนเนี้ย ก็เป็นอันว่า เราก็ได้ประโยชน์จากการมาบวชที่นี่ มากกว่าวัดบ้านทั่วไป แล้วก็ การใช้บัตรนี้มันจะวัดป่า วัดเราก็ถือเป็นวัดป่าแห่งหนึ่ง จึงนิยมฉันในบาตร เราก็ เรื่องของการทำพิธีเหล่านี้ ถ้าผมไม่เข้าใจเราเรียกว่า เราทุกคนนั้นมีพ่อแม่ ถ้าไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้ว ก็เป็นลูกนอกคอก เมื่อบอกเข้ามาแล้วก็ต้องเชื่อฟังอุปชฌาย์อาจารย์ มีการรับฟังโอวาทท่านด้วยความเป็นธรรม ถ้าสงสัยแล้วก็สามารถถามท่านได้ เพราะฉะนั้นการมาขออธิษฐานนี่ก็คือว่า ขอท่านเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า เขาจะจัดทัพภาระดูแลท่านตามสมควร อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็น ครูอาจารย์กับลูกศิษย์หา มีการ สงเคราะห์กัน อาจารย์ให้ อาหารใจกับเราความรู้ได้ เราดูแลท่านตามสมควรอย่างที่เราว่า เป็นกิจวัตรนิโตนั้น มีใครเป็นเถระก็ไปดูแลบ้าง ก็ถือทำหน้าที่ เป็นอาจารย์วัดอุปยาวัด เพราะฉะนั้นการที่เรามาทำพิธีนี้ ก็เสร็จพิธีไปแล้ว แต่การฟังนี้ ยังต้องฟังต่อไป จนกว่าเราจะถึงหาเพศไป ยุคนี้ ทางโลกเนี่ยหากินลำบากฝืดเคืองมาก แล้วก็ ต้องผ่าน อุปสรรค ทุกข์ในชีวิตนี้มากขึ้น แล้วก็ทั้งโลกเขาจบการศึกษาแล้วเขาไปสอนกันแล้ว ก็ต้องตัวใครตัวมัน แต่ทางศาสนาเนี่ยมีอบรมกันอยู่เรื่อย แม่คนไหนไหนไปอยู่ทำ ที่อาจารย์ใหญ่แล้ว ก็ยินดีรับฟังโอวาทท่าน เพราะถือว่าทุกคนไม่แก่เกินเรียน โดยประบัติเหมือนก็ต้องเพียงฟังครูอาจารย์ เป็นตัวอย่างที่ดีของเรา นั่นก็บทนาที่เราอุตส่าห์มาทำพิธีเหล่านี้ นั่นก็เรียกว่า เมื่อได้ฟังโอวาทเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวรับพร นั่นก็เรามี เป็นของแจกเล็กน้อย ก็อยู่แจกกันไปด้วย ยะถาวาริวังปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังมติตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโตปนรโตยะถาวริโชริรโตยะถาม วิติโย
ติโย วิวัจจันตุสัพพ
วิวัจ จันโตธรรม โร
โร
โค
โค
เวนะ
เวนัส
สันตุมาเท
ตุมาเต ภ
วะ
วัต
วันน
วันต รายโย
รายโย สุขี
สุขีท
เต
ิ
อายุโก
ภ
ภวะอภิวา
วะอภิวาท
ทนาเส
นาสิ
ริ
ริส
ส
เน
เนจังวุฒา
จังวุฒาปัจจายโน
ปัจจาย โนยัต
จัตตารโอ
ตา โร ธรรมา
ธรรมาวัฏ
วั ฏ
ทันติอายุวันโน
ันติอา ยุวันโน สุขัง
สุขัง
บารังวะตุตามวังอารัง
มังการังรักันตุสัพพเทวตา
ราคันโตธรรมเทวรา ธรรม
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
พุทธานุภาเวนะสดาโสติวันตุเต
ภ
ภาวะตุตามวังอารัง
วะตุสัพพมังค ลัง
ราคันโตธรรมเทวดา
รักันตุสัพพเทวตา
ธรรม
สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภ
ธรรมานุภาเวนะ สดาโสติวันตุเต ภาวะตุตามวังอารัง
วะตุสัพพมังค ลัง
ราคันโตธรรมเทวดา
รักันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเว
สัพพ สังฆานุภาเว นะ
นะ
สดาโส
สดาโสติภ
ติ ภ
วันตุเต
วันตุเต เราของเลยเถอะ ไม่ใจเขา ครบยัง ครบยัง
กราบลา พุทธ
อืม
กราบลาโค แป๊บ อ่ะ
เอานี่ไว้ไหน
แป๊บแป๊บกับเอกมาไม่ทันนะของ นะ